ฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจ
ฉันทำอะไรก็ไม่ดี มองกี่ทีมันคงจะไม่ชินความรักที่ฉันให้มันคงจะไม่อินแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้ฉันให้วินเลยเธอฉันรู้ว่ามันทำใจไม่ได้เรื่องแบบนี้มันคงไม่ง่ายเธอให้กลับไปมันคงไม่ได้หรอก
ฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจ
เธอ
ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ ที่ให้ไปไม่ใช่ใครก็ได้ผ่านมาก็มีแค่เธอคนเดียวเล่าเพียวๆตัวฉันเองก็ยังผ่านมันมาได้เปิดไอจีก็มีแต่คนอยู่ข้างๆแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นฉันบ้างที่ได้เธอนั้นมาอยู่ข้างๆได้เธอนั้นมาอยู่เคียงข้างอ่ะ
ฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจฉันขอได้ไหมคนดีมาช่วยรับรักฉันทีและไม่ได้ขออะไรมากมายเลยเท่าเงินทองที่มีฉันไม่มีไม่เหมือนใครอย่างใครที่เขานั้นมีกันฉันทำอะไรผิดไปที่เธอนั้นเองไม่เข้าใจ